Bhumisiam Manufacturer and Distribution Spun Micropile, Thai Industrial Standards.
ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ และไอไมโครไพล์ ช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ และไอไมโครไพล์ ช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ